สวัสดีครับเพื่อนๆ Auddy fishing-ontour นะครับ วันนี้ มี ผมมีเรื่องที่แบ่งปัน เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ชอบ ตกปลากลางคืน แต่ไม่อยากใส่กระดิ่งอย่างเงี้ยครับ ไม่อยากใส่กระดิ่ง แล้วก็ ไม่อยากไม่อยากใช้ไม่เปิดไม่อยากเปิดไฟนะครับ อ่าไม่อยากเปิดไฟ แต่ว่าตอนกลางคืนน่ะมันจะมองปลายคันลำบากเวลาปลากินนะครับ ผมมี นวัตกรรมใหม่ครับ เวลาเราตกปลากลางคืนนะครับเราใช้ ไอ้แท่งเรืองแสงนะครับ เป็นเป็นคลิปหนีบปลายคันนะครับ เราหนีบปลายคันไว้ไอ้ตัวนี้สะดวกมากเลยครับ เวลาเรา เวลาเราตกกลางคืนเราไม่อยากเปิดไฟ เราไม่อยากใส่กระดิ่ง คือบางทีตกปลาแล้วคนอื่นมันตกข้างๆอย่างเงี้ยบางทีกลัวเขารำคาญอะไรประมาณเนี้ย ผมมีนี่ครับ มาให้เพื่อนๆดู เนี่ย ไอ้แท่งเรืองแสงนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันจะใช้ควบคู่กับไอ้ตัว อ่าเหมือนเหมือนตัวล็อกปลายคันนะครับเราจะใส่ควบคู่กัน เพราะว่าไม่งั้น อ่าถ้าไม่ล็อกนะครับเวลาเราตี ตีเบ็ดหรือว่าเรา วัดปลาอะไรเงี้ยครับมันจะหลุด ผมก็จะมี ไอ้ตัวล็อกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเวลาใส่ เวลาใส่ผมก็จะเอามา เอาออกมันจะเป็นร่องอย่างนี้ครับ ใส่ปุ๊บ เวลาเราใส่ปลายคันนะครับ เนี่ยเวลาเราใส่ปลายคันนะครับ อย่างคันเบ็ดอย่างเงี้ยมันจะเป็นตะขอเกี่ยว เกี่ยวบน เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวานะครับมันจะล็อกปลายคันไว้ ส่วนไอ้ตัวแท่ง สะท้อนแสงนะครับ ก่อนเราจะใช้เราก็หักครับ มันจะเป็นเรืองมันจะเรืองแสงตอนกลางคืนเวลาเราปิดไฟมันจะมองเห็นชัดเจนเลย นะครับ เราจะรู้ว่าปลาปลากินคันไหนอะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจตัวนี้ ผมว่า มันก็สะดวกสบายดีนะครับเราไม่ต้องไปส่องไฟใส่คันนะเราดูเราดูสังเกตแต่ตัวไฟเรืองแสงตัวนี้เราก็เห็นแล้วว่าปลากินเราตั้งคันไว้ครับตอนคืน ผมว่าโอเคนะคลาสสิกดี เพื่อเพื่อปลาบางที่ครับ มันมันเคี่ยวก็คือ ถ้าเราเปิดไฟบางทีไม่กิน เนี่ยมัน มันไม่เข้าหาเบ็ดอะไรเนี้ยมันระแวงเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ดูปลายคันเรา นี่นะเพื่อน คือทริปนี้ผมก็ใช้นะครับกลางคืนชัดเจนมากเลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมนะ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมก็จะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยมาบอกเพื่อนนะครับ ไม่แพงครับ ถูกๆ เนี่ยเพื่อนๆไอ้แท่งเรืองแสงนะครับ เอาไว้ดูตอนกลางคืน เนี่ยมันจะมันจะมองเห็น นะครับ ถ้าปลาที่แบบว่า หมายไหนที่มันกินระแวง ถ้าเราเปิดไฟแล้วมันไม่ค่อยกินไม่ค่อยเข้าครับ เราใช้แท่งเรืองแสงเนี่ยครับ แทนในตัวกระดิ่งก็ได้ครับ เพราะบางคนก็ไม่ชอบเสียงกระดิ่งอะไรประมาณนี้ครับ นะฮะ เราใช้เรืองแสงนะ เรานั่งจ้อง นะ มันมันก็ บางทีไปตกคนเยอะๆก็มันจะไม่รบกวนคนอื่นนะครับ เราก็เป็นตัวเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อได้เลยครับผม